ที่ได้มาฝึกนะครับ จะได้ พบเพื่อนใหม่ครับ ดีใจครับ จากที่เราไม่เคยเจอกันเลยอยู่ชกตแต่ละชกต ได้มาฝึกร่วมกันครับ มี ครูเขาก็ให้ความรู้ครับ เยอะมาก ใช้ประโยชน์ได้เยอะครับ
ขอบคุณทางครูฝึกนะครับที่มาสอนมาอบรมให้ความรู้พวกเรานะครับ ไม่ว่าจะสอนเป็นการตัดต่อวิดีโอจัดทำรูปภาพนะครับ สอนการทางยุทธวิธีต่างๆนะครับ ให้แก่ ชุดหลักสูตรผู้นำหน่วยนะครับ ก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ
มีการทำงานเป็นหมู่คณะครับ มีการกล้าแสดงออก แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆ ต่อรุ่นน้องรุ่นหลังของอสเราได้ครับ เมื่อจบไปแล้วนะครับ ก็ความรู้ที่ได้มาเราก็จะไปเผยแพร่ออกไปครับ ไปให้กับชาวบ้าน เด็กเยาวชน
อื่นก็อยากให้ชาวบ้านได้รู้จักการทำงานของอสมากขึ้นนะครับ ว่าอสทำงานอะไรมั่งมีภารกิจอะไรบ้างแต่ละวัน ครูสอนดีมากครับครูสอนดีภาคกลางคืนก็มีกิจกรรมสนุกเฮฮาอยู่แบบไม่เครียดอยู่ตลกตลกสนุกเฮฮา ก็ฝากถึงคนอื่นๆนะครับ ที่จะมาฝึกรุ่นต่อไปนะครับ มันดีนะครับที่มาฝึกนะครับ เป็นการ ใช้ชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ หรือว่านำไปสอน คนอื่นได้นะครับ เป็นการบรรยายให้นักเรียนหรือว่าบรรยายต่างๆเนี่ย สามารถให้เรากล้าแสดงออกได้ขึ้น สามารถเจอผู้คนที่เยอะๆแล้วก็แสดงออกได้
หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข มุ่งหวังให้กำลังพลกองอาสารักษาดินแดน มีขีดความสามารถในด้านยุทธวิธี และด้านกิจการพลเรือน เพื่อให้สามารถต่อต้านภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบ รวมถึงดูแลพี่น้องประชาชน ดั่งคำที่ว่า ปวงข้าอส ขอตั้งสัจจา จะปกป้องพารา จนสิ้นใจ